สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูหนาวกันนะคะ และนี่ก็คือคุณครูของพวกเราค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เรามาร้องเพลงสนุกๆกันนะคะ ชื่อเพลงหนาวหนาวหนาว เรามาช่วยกันร้องเพลงและทำท่าประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย
เพลง หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมคะ ถ้าสนุกเด็กๆอย่าลืมไปหัดร้องและทำท่าทางประกอบเพลงกันนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลต่างๆในประเทศไทยนะคะ เด็กๆ คะ สภาพอากาศในฤดูร้อนของประเทศไทยเรานะคะ จะมีอากาศร้อนอบอ้าวและแห้งแล้งค่ะ ฤดูกาลที่สองค่ะ ฤดูฝนค่ะเด็กๆ ฤดูฝนจะมีพายุลมแรง ฝนตกชุกเป็นบริเวณกว้างค่ะ บางที่ตกหนักมากเลยค่ะเด็กๆ ฤดูกาลที่สามค่ะเด็กๆ ฤดูหนาวค่ะ ในช่วงฤดูหนาวจะมีอากาศเย็นและหนาวถึงหนาวจัดเลยค่ะ ดังนั้นในประเทศไทยของเราจะมีฤดูกาลอยู่สามฤดูนะคะ มีอะไรบ้างนะ ฤดูร้อนค่ะ ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ เก่งมากๆเลย เด็กๆ คะ และในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องฤดูหนาวค่ะ ฤดูหนาวในประเทศไทยจะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะ เด็กๆ คะ แต่ในช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยเราจะมีอากาศที่หนาวแต่ไม่ถึงหนาวจัดนะคะ จะเป็นอากาศที่เย็นสบาย จะมีอุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ องศานั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศในช่วงฤดูหนาวกันแล้ว ต่อไปเรามาดูการแต่งกายที่ถูกต้องที่เหมาะสมกับช่วงฤดูหนาวกันนะคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ เด็กๆลองสังเกตและบอกชื่อคุณครูหน่อยนะคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ถุงมือ ผ้าพันคอ หมวกค่ะ ภาพที่สอง เสื้อกันหนาว ถุงเท้าค่ะเด็กๆ และนี่ก็คือการแต่งกายในช่วงฤดูหนาวค่ะ เด็กๆ คะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายที่ถูกต้องและเหมาะสมในช่วงฤดูหนาวไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูการปฏิบัติตนที่ถูกต้องกันนะคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ สวมเสื้อผ้าให้อบอุ่น ภาพที่สองค่ะ ดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆค่ะ ภาพที่สามค่ะ ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ และคุณครูก็มีสภาพอากาศของแต่ละภาคในประเทศไทยมาให้เด็กๆดูกันนะคะ และทั้งหมดนี้คือสภาพอากาศในช่วงฤดูหนาวในแต่ละภาคของประเทศไทยของเราค่ะ เด็กๆ คะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวของอำเภอจอมทองของเรากันนะคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ ดอยอินทนนท์ค่ะ ภาพที่สองค่ะ กิ่วแม่ปานค่ะ ภาพที่สามค่ะ ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ค่ะ ทั้งหมดที่คุณครูนำภาพมาให้เด็กๆดูนี้ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอจอมทองของเราค่ะเด็กๆ และก่อนที่เราจะจากกันในสัปดาห์นี้ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย